Nissan ประกาศใช้ชิ้นส่วนอะลูมิเนียมคาร์บอนต่ำในรถรุ่นใหม่ สวัสดีค่ะ นี่คือรายการวงในอุตสาหกรรม ที่จะหยิบเรื่องราวน่าสนใจมาให้คุณต่อยอดความคิด และเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับธุรกิจของคุณ วันนี้นะคะเราจะพาสำรวจการเปลี่ยนแปลงของภาคอุตสาหกรรมที่กำลังเร่ง Go Green เปลี่ยนเพื่ออนาคต โดยจะเป็นเรื่องของนิสสันค่ะที่ประกาศใช้อะลูมิเนียมสีเขียวในการผลิตยานยนต์ ก่อนติดตามการเรื่องนี้นะคะ อยากชวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Mreport Channel ค่ะ นิสสันเผยว่าอะลูมิเนียมสีเขียว หรืออะลูมิเนียมคาร์บอนต่ำมาจากการผลิตโดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากแหล่งที่ไม่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล และยังสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ระหว่างกระบวนการผลิตได้ถึง 50% ในขณะที่อะลูมิเนียมรีไซเคิลยังช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 95% อีกด้วย โดยรถ 1 คันจะมีชิ้นส่วนอลูมิเนียมประมาณ 10% ของน้ำหนักตัวรถ ปัจจุบันรถนิสสันที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่น ได้ใช้ชิ้นส่วนแผงข้างต่างๆ จากแผ่นอะลูมิเนียมคาร์บอนต่ำที่ได้จากโกเบสตีลและ UACJ Corporation โดยรถนิสสันรุ่นใหม่และรุ่นปัจจุบันนับตั้งแต่ปีนี้ จะเริ่มใช้ชิ้นส่วนจากอะลูมิเนียมคาร์บอนต่ำ และตั้งเป้าหมายการเปลี่ยนผ่านอย่างสมบูรณ์ภายในปี 2030 ผู้บริโภคคือพลังขับเคลื่อนโลกสีเขียวที่เราต้องช่วยการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตการผลิตที่ยั่งยืน มายกระดับการเจียผิวที่แม่นยำของคุณโอกาโมโต HPG 500NC มาพร้อมอุปกรณ์เสริมการวัด Quick Touch ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ M Report Channel เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ